สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผม นนท์นาวินอีกเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ผมจะนำข้อมูลข่าวสาร เรื่องที่กองทัพบกผุดไอเดียใช้โดรนบินลาดตระเวนเลาะตะเข็บชายแดนไทยทั่วประเทศเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญถึงแม้ว่า สื่อหนังสือพิมพ์สื่อโทรทัศน์ไม่ได้มีการนำมาพูดมากนักแต่ว่าในโลกโซเชียลนะครับก็มีการหยิบยกประเด็นที่กองทัพบกผุดไอเดียใช้โดรนมาบินลาดตระเวนเลาะตะเข็บชายแดนไทยทั่วประเทศก็มีการนำมาพูดนำมาเสวนากันอยู่นะครับซึ่งวันนี้ผมก็หยิบยก เรื่องที่กองทัพบกผุดไอเดียใช้โดรนบินลาดตระเวนเนี่ยนะครับมาพูดมาคุยแล้วอยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องประชาชนคนไทยที่เข้ามาติดตามรับฟังเนี่ยได้ร่วมกันวิเคราะห์ร่วมกันพิจารณาร่วมกันฝากข้อคอมเมนต์เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ถามว่าการใช้โดรนลาดตระเวนเนี่ยมันดีไหมจริงๆแล้วนะครับก็ต้องบอกกับพี่น้อง เอฟ ซี มันดีมากเลยนะครับมันดีมากเลยแต่ผมมองว่าเอ๊ะทำไมกองทัพบกนะครับมาผุดไอเดียในช่วงนี้ทำไมมาช้าจังแต่เอาละ มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาแต่ว่าผมมีพรรคพวกเพื่อนพวกพี่น้องซึ่งเป็นทหารพรานปฏิบัติภารกิจอยู่บริเวณชายแดน ด้านทิศตะวันตกของประเทศไทยก็คือในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งตัวโดรนเนี่ยนะครับไอ้เพื่อนของผมเนี่ยมันใช้มานานแล้ว ถามว่าเอางบประมาณจากไหนมาซื้อมันซื้อเองพี่น้อง ควักเงินเดือนควักกระเป๋าของตัวเองเนี่ยมาซื้อโดรนฝึกเองบินเองดูแลเอง แต่ว่ากองทัพบกเพิ่งมีไอเดียในช่วงนี้แล้วก็ไม่ว่ากันถามว่าดีไหมดีมากพี่น้องนะครับภารกิจของอ่าการบินของโดรนเนี่ยมันดียังไงบ้างหนึ่งนะครับเมื่อบินเข้าไปในผืนป่าเลาะตะเข็บชายแดนไทยเนี่ยนะครับมันจะเห็นทั้งหมดในผืนป่าเนี่ยเห็นหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นว้าดงว้าแดงกะลงกะเหลี่ยงไทยยงไทยใหญ่หรือว่ากระบงเขมรลาวเนี่ย รุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเจ้าโดรนเนี่ยนะครับเออมันมีตาพิเศษมันเห็นหมดมันรู้หมดนะครับเพราะฉะนั้นมันดีมากพี่น้องที่สำคัญสุดๆมันสามารถบินตรวจการ ป้องกันการลำเลียงยาเสพติดของพวกชนกลุ่มน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นว้าดงว้าแดงหรือมูทรงมูเซอร์ดำอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับไม่รู้ละมึงผลิตเสร็จเรียบร้อยมึงให้ทางฝากฝั่งของมูเซอร์ดำเนี่ยขนมายังอาณาเขตของประเทศไทยเนี่ยเจ้าโดรนของเราเนี่ยมันสามารถทำงานได้มันสามารถบินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนส่วนคุณภาพของโดรนมันจะเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรอันนี้นะครับก็ต้องบอกพี่น้องว่ายังไม่มีภาพให้พี่น้องได้เห็นแต่ในเมื่อว่ากองทัพบกเนี่ยเขาผุดไอเดียในเรื่องนี้ผมก็เลยนำมาพูดนำมาคุยกันในผืนป่านะครับไม่ว่าจะเป็นการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าพวกนี้เห็นหมดพี่น้องแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ทางภาคเหนือ เออทางไหนทางเชียงรายก็เห็นนะครับทางแม่ฟ้าหลวงทางอำเภอแม่จันของเชียงรายเนี่ยถ้าเล็ดลอดเข้ามาในเห็นหมดพี่น้องในพื้นที่ทางตอนทางอำเภอแม่อายทางอำเภอฝางเชียงดาวชัยปราการเวียงแหงของจังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่อีกหกอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเห็นหมดในพื้นที่จังหวัดตุงจังหวัดตากเนี่ยเห็นหมดขอให้มันลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาโดรนเนี่ย มันช่วยได้เยอะที่สำคัญ มันอยู่ตรงไหนพี่น้องที่สำคัญคือกองกำลังโดรนหรือว่ากองทัพโดรนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตรงกับกองทัพภาคไม่ได้ขึ้นกับกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สามแล้วก็กองทัพภาคที่สี่แต่มันขึ้นกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกหรือว่าสปกทบนั่นเอง เรื่องนี้มันดียังไงหนึ่งนะครับอย่าลืมว่า ในพื้นที่ของกองทัพภาคต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าโดรนกองทัพโดรนกลุ่มนี้มันสามารถขึ้นตรงกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้นั่นก็หมายความว่ากองทัพภาคต่างๆเนี่ยมันถูกริดรอนอำนาจพอสมควร ถามว่าผมมีข้อมูลในเรื่องนี้ไหมสมัยก่อนเล่าให้พี่น้องได้ฟังสมัยที่ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือในช่วงที่ปราบปรามกองกำลังทหารของเวียดนามที่บรรลุมันบุกเข้ามายังอาณาเขตของประเทศไทย เขาใช้กำลังพลทั้งหมดเนี่ยขึ้นตรงต่อศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกสามหนึ่งห้าหรือว่าสปกสามหนึ่งห้านั่นเอง การปฏิบัติงานเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร การปฏิบัติงานเนี่ยโอ้โหมันโคตรดีพี่น้องถามว่าทำไมผมจึงรู้เพราะว่า ต้นสังกัดของผมก็คือชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเนี่ยมันขึ้นตรงกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกสามหนึ่งห้าหรือว่าสปกสามหนึ่งห้านั่นเองเอาหน่วยงานอื่นมันมีบ้างไหมหน่วยงานอื่นนะครับตามข้อมูลข่าวสารเอาเฉพาะที่ผมรู้ก็แล้วกันแต่มันตั้งขึ้นมาแยกย่อยเยอะมากอย่างโครงการทหารพรานอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นจากตรงไหนมันขึ้นตรงกับกองทัพภาคใดโครงการทหารพรานในช่วงแรกๆของชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเนี่ยขึ้นตรงกับสปกสามหนึ่งห้าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกสามหนึ่งห้าโดยมีคณะนายทหารจากกองทัพบกไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการกองทัพบกรองผู้บัญชาการกองทัพบกเสทบเขาร่วมดูแลเขาร่วมประชุมร่วมหารือ กองทัพภาคหนึ่งมีเหตุที่จะต้องใช้กำลังส่วนนี้ก็ขอกำลังไปที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกกองทัพบกสั่งไปที่ต้นสังกัดชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยก็ส่งเข้าไป ถือว่าเยี่ยมมากพี่น้องอย่างกรณีชคห้าหนึ่งสี่หรือว่าหน่วย Chopper ก็คือชุดควบคุมและประสานงานโครงการห้าหนึ่งสี่เนี่ยนะครับไอหน่วย Chopper ที่เข้าไปทำการปราบปรามกวาดล้างกองกำลังของขุนสาก็ขึ้นตรงกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกสามหนึ่งห้าหน่วยเฉพาะกิจแปดสิบที่ไปควบคุมค่ายอพยพศูนย์อพยพในพื้นที่ทั่วประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขาอีดงเขาอีด่างไซวันไซชูในพื้นที่จังหวัดปราจีนแถบอำเภอตาพระยาสมัยก่อนก็ขึ้นตรงกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกที่สำคัญสุดๆนะครับก็คือหน่วยเฉพาะกิจแปดสามแปดซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจที่ถูกปกปิดเป็นความลับโดยเฉพาะในช่วงที่ท่านสนธิบุญยกลินแล้วก็ท่านพลเอกสรยุทธ์จุลานนท์เดินทางไปปฏิบัติภารกิจอยู่ในประเทศกัมพูชาหน่วยเฉพาะกิจแปดสามแปดเนี่ยก็ขึ้นตรงกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก สามหนึ่งห้า นะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ทางกองทัพบกเนี่ยได้มีแนวคิดมีแนวนโยบายนะครับที่ให้กำลังพลของกองทัพโดรนเนี่ยมาขึ้นตรงกับสปกทบ ดีมากพี่น้องผมอยากจะเห็นภาพนี้เพราะว่าการตัดสินใจบางครั้งบางโอกาสหากไปปล่อยให้แม่ทัพภาคเขาตัดสินใจบางครั้งเขาไม่มีผลประโยชน์เพราะเขามีผลประโยชน์ในพื้นที่เนี่ยเขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรเลย คือประคองสถานการณ์ให้ถึงวันที่ตัวเองเกษียณอายุราชการเท่านั้น แต่ว่าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเนี่ยนะครับคือเขามีวิธีการทำงานที่อย่างนี้เลยพี่น้องถือว่าเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยทางกองทัพบกนะครับเขาก็จะมีการฝึก กองทัพโดรนเบื้องต้นเนี่ยนะครับบอกว่ามีการฝึกประมาณสักสองกองร้อยหรือสี่กองร้อยผมว่ามันน้อยไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีการทดลองแต่ว่าไหนๆจะทำแล้วทำไมไม่ทำให้มันครอบคลุม ทุกพื้นที่ทั่วไทยในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งก็ควรทำกองทัพภาคที่สองก็ควรทำกองทัพภาคที่สามเนี่ยก็ควรทำกองทัพภาคที่สี่เนี่ยก็ควรทำฝึกจบนะครับก็ส่งไปประจำการในพื้นที่ทั้งสี่กองทัพภาคแต่ว่าให้ขึ้นตรงกับสปกทบมันจะดีมากพี่น้องมันจะดีมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเห็นภาพนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมจึงอยากจะเห็นภาพนี้นะครับเพราะว่าคือการปฏิบัติภารกิจของสปกทบเนี่ย ถือว่าดีมากดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเเราก็มารอว่าเขาจะทำแบบไหนทำอย่างไรนะครับ